เก็บเห็ดไข่ กลายไปก็มาก็เหยียบไปเหยียบมา ที่ห้อยคนเก็บเอาไว้แล้วล่ะค่ะ อยู่หน้าเจ้าของ แต่เจ้าของบ่มีสิทธิ์ได้กิน เจ้าของมาคือเหลือแต่ตอมันค่ะ โอ้ยพอภูมิค่ะ อายเพิ่นมาตัดหญ้าออกเนาะค่ะ มันก็เลยเห็น ที่มันเน่าค่ะ เน่าเน่าเน่า ตกมาเนี่ยค่ะ ตกลงมาเนี่ยนะ ย่างลงไปลงมาก็สิเหยียบลงไปลงมาอย่างนี้แหล้วค่ะ เพราะว่ามันอยู่ใต้หญ้า นี่ดิ เหี้ยแตกเบิดสามีข่อยเฮ็ดก็ ใส่ ค่ะที่เก็บได้ เห็ดไข่ เห็ดไข่มาตำค่ะ จูมหน่อยมันก็เอา เพราะว่าเอาไว้จังไดเฮาก็บ่ได้ จังน้อยเขาเจ้าก็มาเก็บเอาเบิด เจ้าของนาบ่ได้กินดอกค่ะ หลายหลายเด้อค่ะ เกิดใหม่ แม่นเบิดแล้วค่ะ ดอกน้อยเพิ่น ขึ้นเต็มเดินอยู่ แต่ก็บ่กล้าเก็บเอาเบิดทุกดอก เอาไว้กินมื้อใหม่นำ นี่เขาเจ้ามาเก็บออกไปก่อนแล้วค่ะนี่ ดอกใหญ่สงสัยสิเบิดแล้วล่ะค่ะ เหลือแต่ดอกน้อยๆเพิ่น เดี๋ยวมื้อแลงเขาเจ้าก็มาไต่เอา หาต่อหาต่อ ดอกน้อยก็มีอยู่ค่ะแต่ว่าบ่อัน ปะตินบ่